สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับลุงในครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังยกตู้ฮาลกระเดาครับ <laughs> ฮาลกระเดา อะไร เดี๋ยวไปดีๆเดี๋ยวโดนยางเดี๋ยวมันรั่วอีก เนี่ยไว้ในลังเนี่ย วันนี้เราอยู่กับทีมงานลิเกครับยอดฮิตศิษย์กล้วยหอมครับผม ลง งานแรกของปีครับ ลงอยู่วัด โคกวัดสำโรงสูงครับ โอ้วัดโคกสำโรงครับนี่สำโรงสูงครับ <laughs> นี่ครับทีมงานคุณภาพครับผม งานแรกของปีครับ ในยุคโควิดครองเมืองครับผม วันนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครับ ระบบเวทีก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ทีมงานเครื่องเสียงก็ กำลังเอาของลงครับผม ทีมงานก็กำลังยกของครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง YouTube นิคกี้สายลิดสายเลียด้วยเนอะ เย้ อันนี้ก็เป็นสายมาติคอกับตู้มอนิเตอร์ครับผม นี่ก็เป็นสปอตไลท์ครับ ข้างบนก็จะเป็นแสงจันทร์ครับ นี่ครับทีมงานยกตู้เสียงกลางครับโอ้นี่อาจารย์ก้องครับปิดหน้าปิดตาแล้วครับ เขาบอกว่ามันร้อนมันกระเดาครับโอ้ลุงในยกตู้แล้วโอ้ สุดยอดครับทีมงานเราครับโอ้โห เอ้ย วันนี้เราลงข้างละเป็ดครับ ยังนาคละ
ยังโจ้เฮ้ย
<laughs> เจ้านางมันตะบอรจโรตะเชิงนี่
นี่
ชบเฮ้ยบ่
รถเตรียม
สมัยสมัยตั้งเวทีสันบกาเจริญเนาะ
เฮ้ย
ลักประบายปืนไหมนะ บอยเลยไหมนะ สุดยอดเลยคุณภาพจะนับ
โมตับยิบ
<laughs> นี่มึงคุณภาพ นี่เป็นตู้มอนิเตอร์ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนอะสวัสดีแม่เอาบองประโอนจุงกะครบเคนียบาท ไงในก็ครึ่งสเลนบ่อาปองโกนนิคอินเตอร์กรุ๊ปเฮ้ยหมเจ้าลิเกบาท โนนองวัดกุสำโรง สวัสดีแม่เอาบองประโอนครบเคนียเด้อบาท จำเรียบสู้แม่เอาบองประโอนปีข้างสระกัมพูเชียพอง <laughs> สุดยอดเลย <laughs> กระดาวจะนับ กระดาวยางน้องพลีนเนาะ มันกันแน่นอนครับคืนนี้กับลิเกศิษย์กล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับ ไปดูอาจารย์ตุย กำลังใส่ไฟ LED ครับ ทีมงานก็กำลังติดตั้งระบบไฟครับผม LED ข้างละ8หลอดครับ แล้วก็ตู้แขวนอาจารย์ในกำลังประกอบครับข้างละ8ใบครับผม ทีมงานคุณภาพครับลิเกยอดฮิตศิษย์กล้วยหอมครับผม เป็นยังไงบ้างครับลูกพี่
สบายดี
โอ้สบายดี
ไม่สบายดีหรอกตอนนี้ร้อน
<laughs> สู้ๆครับผมนี่ครับทีมงาน ลิเกยอดฮิตศิษย์กล้วยหอมครับผม สนใจติดต่อการแสดงได้ครับจากครูแจ็ค กล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับผม หน่วย1หน่วย2ครับหัวหน้าคนเดียวกันครับผม หน่วย1จะเป็นลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับหน่วย2จะเป็นลิเกยอดฮิตศิษย์กล้วยหอมครับผมหัวหน้าคนเดียวกันครับ จานกล้องก็กำลังมัดรอกอยู่ด้านบน จานสันประกอบตู้คนเดียวเลยครับข้างละ6ใบสุดยอดมากครับ จานไนก็กำลังดึงรอกครับ ไม่ดึงขึ้นเลย
ติดคน
ฮะ
ติดคน
ไม่ติด ดึงขึ้นเพื่อจะใส่อีก3ใบครับเป็นข้างละ8ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นิกกี้ใส่ฮาพองเนอร์บาท อาจารย์ เป็นไงครับสุดยอด ตอนนี้ทีมงานเราก็ตั้งตู้เสร็จแล้วครับผมโอ้อาจารย์สวัสดีครับผม โอ้พระเอกมาแล้วครับ <laughs> ตัวเดอร์ซีครับผมข้างละ6ใบครับ กลางให้ข้างละ8ตอนนี้อาจารย์กล้องก็เดินระบบสายครับผม ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งระบบมอนิเตอร์ครับกำลังจะจัดระบบ mix ครับ พบกันแน่นอนคืนนี้ครับ ฮะ นี่ช่างไฟของเราในตำนาน ช่างไฟในตำนานครับไล่ระบบอยู่ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังลองระบบไฟครับ ช่างไฟของเราครับสุดหล่อครับยกมือครับเยี่ยมเลย นี่ก็ระบบ ชุด power ของเราครับอยู่บนรถนะครับพ่อแม่พี่น้อง power ตัวนี้ก็เป็น PV13 ครับทั้งเซตครับพี่น้องก็ ตัวบนจะเป็น PV9 ครับตัวนี้ขับมอนิเตอร์ครับ แล้วก็ PV3 แท่นที่2ก็ขับเสียงแหลมครับ แท่นที่3ขับ low ครับ ตัวนี้ก็ขับ low ครับ ตัวนี้ขับกลางครับผม ขับเสียงกลางครับ2แท่นเบส2แท่น ตัวนี้ก็ เป็น EQ ครับ DBX ครับ ตัวนี้ก็ชุด cross ชุดซอส ของอเมริกาครับ แล้วก็ Mix X32 ครับผม กับลิเกคณะ ศิษย์กล้วยหอมนะครับ ระบบ กำลังต่อสายครับเราเล่นที่3ทางครับ ตู้เบสก็จะเป็นดอก Challenger ครับดอก18นิ้วตู้ออเดอร์4ช่างแม็ก MC ครับ เสียงกลางเป็นตู้ของ Sunback ครับ ดอก15 BM 300แหลมคอม50ครับผม นี่ครับด้านหน้าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่เช็คระบบไฟครับ รอเครื่องปั่น สตาร์ทครับ สนใจติดต่อได้นะครับผมลิเกยอดฮิตศิษย์กล้วยหอมครับ งานแรกของปีนี้ครับเนื่องจากโควิด เอาไปกินหมดครับพี่น้อง สมกราบสวัสดีแม่เอาบองประโอนพองเนอบาทขมาดกบขเมสรินบาท เป็นชุด20 เมตรครับ ลิเกศิษย์กล้วยหอมครับใหญ่อลังการครับผม หน่วยหนึ่งจะเป็นกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับ หัวหน้าวงครูแจ็คคนเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube นิกกี้สายเลือดสายเลียด้วยนะครับ มอนิเตอร์เราเล่นที่6 ออกนะครับวันนี้ อาจารย์กล้องกำลังต่อสาย วางข้างบนตรงนี้เพราะว่าข้างล่างเขา ไม่ได้ใส่เหล็ก ตัวนี้ก็เป็นชุดมอนิเตอร์ครับ multico เราซ่อนไว้ตรงนี้ ตัวนี้เป็น front หน้าครับ ออกหนึ่ง ตัวนี้เป็นออก2ครับ ตัวนี้ออก3ตัวนั้นออก4ครับ ตัวนี้ออก6ครับผมใส่ฟิลกลองครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นออก5ครับผม นี่
จะตกใส่หัวไหมครับอันนี้
ไม่ตกครับ
อ๋อแข็งแรงใช่ไหมครับ
<laughs> เวทีเราก็ใหญ่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ต่อสายไฟครับ3เฟสครับผม โอ้ตัวนี้ ดินโยครับเครื่อง125 125 กิโลครับโอ้ เครื่องใหม่กิ๊กเลยครับ โอ้สภาพเครื่องสวยเนาะ
ไม่เคยรื้อไม่เคยอะไร
โอ้เครื่องสวยครับพี่น้องใหม่กิ๊กเลยครับของเสียปองครับ เทอร์โบด้วยครับ ถ้าเป็นเครื่องรถ6 ล้อเนาะ เครื่องรถ6 ล้อเนี่ยเนาะ10 ล้อบ่ โคตรใหญ่เลย โอ้ได้ใหญ่มากครับพี่น้อง ไม่มีเยิ้มนะครับ สุดยอดครับ ใช้สายใหญ่นี่เลย โอ้โหใหญ่มากครับพี่น้อง125 กิโลครับ ไปชมต่อไปครับ นี่ระบบด้านหลังเวทีเราครับพี่น้อง ใหญ่มากครับ โอ้มาเห็นนางเอกลิเกครับพี่น้องนางดาวร้ายครับ
เอ็งดูดิมันใช่คนเดียวกับไอ้เสื้อแดงนี่เปล่า เอ็งดูดิมันใช่คนเดียวกับไอ้เสื้อแดงนี่เปล่า
นี่ครับผมโอ้ นางเอกลิเกครับชื่อน้องอะไรครับผม
สวัสดีค่ะนางเอกคนที่
น้องยุ้ยครับ น้องยุ้ยครับเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับผม นี่ตลกปอปูดครับ ปอปูดสินครับ
ตรวจงานครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เวทีเสร็จแล้ว
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดจะนุยทางเข้าไม่ได้
<laughs>
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตลกปอปูดครับผม
แต่นิกเอาให้เต็มที่คืนนี้
ครับผม
นิกกี้
<laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเช็คระบบครับผม กับ Power PV 13 ครับ ตอนนี้ก็ จะได้เวลา check sound แล้วครับเรา หลวงพ่อทำพิธีเสร็จครับ นี่ครับผมทีมงานลิเกยอดฮิตศิษย์กล้วยหอมครับสนใจติดต่อเราได้ครับตอนนี้เรากำลังเช็คไฟอยู่ครับยังไม่ได้เปิดกระแสไฟนะครับ
ยะถาวาริว
เดี๋ยวผมพาไปดูตอนต่อไปครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังรื้อของเก็บแล้วครับพี่น้องก็ เล่นกันถึงเช้าเลยทีเดียวครับสำหรับเมื่อคืนครับลิเกเลิก6 โมงเช้าครับ นี่ก็ยกตู้มาแล้วครับจันไหนครับผม เป็นไงบ้างครับผม
ยอดเลยครับ
นอนทั้งคืน
ครับผม
<laughs> จันไหนครับผมก็
หาเวลาว่างไปนอน
ทีมงานก็เก็บของครับพี่น้อง เก็บระบาดไม่เอาบองปูนบาทก็ปรึเฮยบาทไม่เอาบองปูน <laughs> ขมัดก็ไม่สลิน <laughs> โซนะไม่เว้ย เอาสู้กันต่อไปครับผม ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับพี่น้องตอนนี้ทีมงานเราก็เก็บของอยู่ครับตอนนี้ก็ระบบเครื่องเสียงเราก็ เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเก็บเสร็จแล้วครับก็เหลือเวทีครับไฟแสงสีครับทีมงานยอดฮิตศิษย์กล้วยหอมครับ มาดูอาจารย์มนต์ของเราครับนี่อาจารย์มนต์ครับผม <laughs> ได้ข่าวว่าได้เมียฝรั่งอ่ะ <laughs> สุดยอดเลย
วิสุงวิสุงรักขณทายา
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
ติสรเนนะ
เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เหลือระบบเวทีครับ
ปัญจศีลานิยาจา
เครื่องปั่นไฟเราอยู่ฝั่งนั้น ไหนไม่เอาสายไฟเราขึ้นอ่ะ
ยังพันติ วิสุงวิสุงรักขณทายา
เป็นไงบ้างครับผม
สรเนนะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยบ่
ปัญจ
ยังไม่ได้นอนเลยครับทั้งคืนครับ
ศีลานิยาจามา
อยู่ทำไรไม่นอน
ยัง
ฮะ
อยู่ทำไรไม่นอน
เล่นไฟให้เราไม่มีคนเล่น
วิสุงรักขณทายา
อาจารย์มนต์ครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
สห
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ปัญจ ศีลานิยาจา
รู้สึกเมาผมเมื่อคืน
จะไม่เหมือนเดิม ไม่มาแต่มันเหมือนเดิม
<laughs> ถือ ทีมงานเราก็เก็บไว้ที่อยู่ครับ
ภะคะวะโตอะระหะโต
มาดูอาจารย์ปุ้ยครับนี่อาจารย์ปุ้ยครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับผมนอนอิ่มไหมครับ
นอนอิ่ม
อิ่มมากบ่
อิ่มมากมาก
<laughs> นี่ครับผมทีมงานศิษย์กล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับ ทีมงานเราก็ทยอยเก็บของอยู่ครับนี่ดูคุณลุงเราครับ แข็งแรงครับยกทีละสอง
สังฆัง
สนใจติดต่อได้นะครับผมทีมงานลิเกยอดฮิตศิษย์กล้วยหอมครับวันที่ 13 เราไปทำการแสดงอยู่ จังหวัดนครราชสีมาครับจังหวัด นครราชสีมานะครับผมอำเภอ ลำทะเมนชัยครับผม
จามิ
สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง YouTube
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นิกกี้สายลึดสายเลียวด้วยนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เรื่อยๆอาจจะพูดภาษาไทยตกเขมรก็ อย่าถือสากันนะครับผม วันนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนครับ
ยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับผม